สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะประจำปักแรกของเดือน มกราคม 2565ค่ะ มาดูไพ่พลังงานของชาวราศีธนู ลัคนาธนูค่ะ Sagittarius มาดูกันไพ่พลังงานของคุณชาวราศีธนูลัคนาธนู10ถ้วยค่ะ นะพลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ดีการมีความสุขอิ่มเอมใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไม่มีความกังวลใดๆนะคะ ภาวะของคุณในช่วงนี้ทีนี้มาดูสถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นกันอย่างไรบ้าง8ถ้วย คุณอาจจะเจอภาวะความรักความสัมพันธ์ของคุณจากปัญหาของแฟนที่มีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลง นะคะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์ภาวะอารมณ์ต่างๆที่มันขึ้นขึ้นลงลงมีความเครียดนะคะแต่คุณพยายามเดินออกมาจากความรักความเศร้าเหล่านั้นแล้ว นะคะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นกันใหม่รีสตาร์ทกันใหม่ เหมือนคุณก็พยายามทิ้งอดีตทุกอย่างนะคะในสิ่งที่เขาทำอะไรไม่ดีกับคุณเอาไว้นะคะอ่ะอันนี้อีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือว่าคุณได้เดินจากใครคนหนึ่งมาแล้วตอนนี้แต่คุณยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ ยังมีการนึกถึงเขาคิดถึงเขาอยู่แต่ความสัมพันธ์นี้ตัวเขาเองก็เหมือนกับพยายามแสดงปฏิกิริยาท่าทีอะไรบางอย่าง ให้คุณรู้ว่าเขายังอยู่ตรงนี้นะอย่าลืมฉันนะอย่าลืมฉันนะคะ แต่การคบหาดูใจกันได้คุยกันอยู่ไหมก็คุยกันน้อยลง แล้วก็บางท่านบางคนก็ไม่ได้คุยกันเลยนะคะ ความสัมพันธ์มันเหมือนเป็นอะไรที่ drop เหนื่อยๆเซ็งๆอยู่ไปแบบซังกะตายนะคะ อันนี้ในบางท่านบางคนนะ ทีนี้มาดูว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีธนูลัคนาธนู เขาต้องการจะพูดคุยกับคุณในทุกๆเรื่องค่ะตอนนี้สถานการณ์ของเขา บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ The Lover เขาเหมือนพอคุณจากไปพอคุณหันหลังให้เขาหรือคุณคิดจะจากไปจากเขาอ่ะเขาโฟกัสที่คุณนะเขารักคุณ ถ้าใครที่ห่างกันไปแล้วเขาคิดจะกลับมาเมื่อท่านคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เขาคิดที่จะกลับมาแล้วจะพูดคุยในทุกๆเรื่องที่คุณอยากจะรู้อยากจะเคลียร์ให้หมดเลยค่ะเขาไม่ต้องการสูญเสียคุณไปลึกๆแล้วนะคะ ทีนี้มาดูค่ะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ นี่ไงชัดเจนมากคนรักเก่าของคุณจะกลับเข้ามาค่ะ คนรักเก่าของคุณจะกลับเข้ามาสถานการณ์ความสัมพันธ์จะไปทิศทางที่ดีเข้าใจกันมากขึ้นไม่ใช้อารมณ์นะคะไม่ได้ใช้อารมณ์ในความสัมพันธ์นี้มาก ไม่ได้ใช้อารมณ์ในความสัมพันธ์นี้แล้วก็จะพูดคุยกันดีๆนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าไม่มีคนรักเก่า คือความสัมพันธ์ที่คุณเป็นอยู่นั่นแหละ ถ้ายังคบกันอยู่ก็คือมีเกณฑ์ที่ว่า ภาพจำในอดีตเก่าๆที่เป็นสิ่งที่ดีๆจะกลับมาทำให้คู่ของคุณอ่ะเกิดความสมบูรณ์แบบขึ้นมาอีกครั้งในการใช้ชีวิตคู่นะคะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นรักซ้อนความสัมพันธ์นี้จะไม่มีการถกเถียงกันอะไรแล้วล่ะค่ะเขาจะยอมคุณเข้าใจคุณจะมีความเห็นอกเห็นใจกันเขาเคยทำหรือเคยพูดอะไรให้กับคุณไว้เขาก็จะทำอย่างนั้นอย่างที่เขาทำ แต่ในเรื่องของสถานการณ์ว่าเขาจะเลือกใครยังไม่มีนะคะยังไม่เกิดขึ้นนะ คนโสดชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ยังไม่เจอราชินีถือดาบเนี่ยคุณยังไม่มีเกณฑ์ที่จะเจอความรักที่สมหวังสักเท่าไหร่ยังต้องเป็นโสดไปก่อนและ The Fool อีกใบหนึ่งเนี่ยมา confirm นะคะ ต่อไปสถานะของคนไม่ชัดเจนไพ่อยากจะบอกว่า ความสัมพันธ์นี้คุณอย่าเพิ่งไปจริงจังและคาดหวังอะไรกับมันมากนักเพราะมีเกณฑ์ว่าทั้งตัวคุณและตัวเขาก็จะมีคนเข้ามาหาอยู่เรื่อยๆคุณเองจะมีโอกาสใหม่ๆที่จะได้เริ่มต้นคุยกับใครเหมือนกันเขาเองก็เหมือนกันนะคะ ยังมีสิทธิ์เลือกทั้งคู่ไพ่ต้องบอกอย่างนี้แล้วตัวเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์นะคะ ต่อไปสถานะคนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ มีเกณฑ์มีปัญหาทะเลาะกันเรื่องการเงิน นะคะแต่สุดท้ายปัญหานั้นก็จะจบลงไป ไม่ได้เครียดอะไรกันนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังค่ะในเรื่องของการเงินคือเหมือนคุณจะเก็บเงินแต่เขาไม่อยากเก็บเรื่องเงินทั้งนั้นเลยเนี่ย มีปัญหาในเรื่องของการเงินค่ะก็ต้องระมัดระวังพูดจากัน เคลียร์เข้าใจ นะคะต้องเคลียร์กันให้เข้าใจเลยนะคะแล้วเรื่องการเงินพอมีปัญหาเรื่องการเงินจะลามไปปัญหาเล็กๆน้อยๆได้นะคะก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงในเรื่องนี้นะคะ อ่ะประมาณนี้ทีนี้มาดูกันที่ การงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ไปเที่ยวมาแล้วกลับมาไม่ได้ปัญหาเรื่องงานค่ะ แถมจะมีคนคอยช่วยเหลือด้วยถึงมีเรื่องผิดพลาดในเรื่องการงานก็มีคนคอยช่วยเหลือเอ็นดูงานของคุณยังไปทิศทางที่ดีนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการทำงานอะไรต่างๆคุณถ้าคุณทำการกุศลหรือว่าคุณเป็นอินฟูนะหรือว่าคุณเป็น ยูทูบเบอร์ บุญกุศลเหล่านั้นจะกลับมาช่วยคุณน่ะให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเรื่องการงานที่เป็นอยู่ตอนนี้ไปได้ นะคะ การเงินของชาวราศีธนูและลัคนาธนูถ้าใครถามถึงเรื่องหางานแล้วจะได้งานไหมคะได้จ้ะ มีเกณฑ์ได้งานนะคะ การเงินของชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะโอ้ว้าว The Empress โอ้ว้าว The Sun oh my god แป้งก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้าในศาสตร์ตะวันตกแป้งคือชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ แต่แป้งก็มีความเป็นธาตุน้ำในตัวถ้าเป็นศาสตร์ โหราศาสตร์ไทยก็คือถ้าเป็นศาสตร์ไทยก็คือแป้งเป็นพิจิกแล้วก็มีความเป็นธาตุลมในตัวอยู่ด้วย นะคะ จริงๆก็มีดินอยู่บ้างมีหลายธาตุในตัวเหลือเกินนะคะ อ่ะนี่นะจ๊ะ การเงินของคุณไปทิศทางที่ดีมีกินมีใช้มีจ่ายต่อให้คุณไปเที่ยวกลับมามีการเงินของคุณจะเป็นไปที่ทางไหนก็ยังมีกินมีใช้มีจ่ายอยู่นะคะเนี่ยทั้ง9เหรียญ The Empress The Sun ดีมากนะคะ บุตรหลานบริวารจะนำโชคดีในเรื่องการเงินมาให้ นะคะติดต่อทำธุรกิจเรื่องการเงินต่างๆก็จะไปทิศทางที่ดีเงินที่รอคอยไว้มีโอกาสได้ไหมคะหมอได้ค่ะสมหวังด้วย นะคะโอเค ใครทำอสังหา ที่ดินไม่อสังหาไม่ใช่ ขายที่ดินอย่างเดียว มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาสนใจที่ดินของคุณและมีโอกาสจะขายได้นะคะ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อ่ะก็ประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนูใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็ ปีใหม่นี้นะคะก็เดินทางกันปลอดภัยนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ สิ่งดีๆทิ้งไปในปีเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุข ความเจริญในทุกๆเรื่องในสิ่งที่ดีการเงินการงานความรักและไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาในเรื่องความรักใดๆก็ตามขอให้คุณนั้นผ่านไปได้ด้วยดี นะคะมีสติสัมปชัญญะในการผ่านทุกปัญหาทุกเรื่องราวในชีวิตไปในทิศทางที่ดี ผ่านพ้นไปได้นะคะ โอเคทุกคนประมาณนี้นะคะชาวราศี ธนูลัคนาธนูนะคะก็ ขอบคุณมากสำหรับทุกๆการติดตามจ้าโชคดีทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย